เบิ่งพี่น้อง เลิกงานมาลูกสาวตำส้มสู่กินซั่น เขาปรุงเครื่องแล้ว ปีบักกอพี่ เอาใส่ไปนัวๆ เลย ซื้อบักกอมาฝากพี่น้อง ลูกละ 10 บาทซั่น ได้มาสามลูก หน่วยหนึ่งฝานแล้วอยู่พุ้น โอ้โห อยู่พุ้น หน่วยยาว สองหน่วยนี่ปุ่มจ้ะ งาม ซื้อผักมาพร้อม มีถั่วงอก มีผักจ้ะ ป๊าด ได้ฮอดผักบุ้งมาพี่น้อง <laughs> ได้ผักบุ้งจีนมาด้วย โอ้ กินกับส้มตำแซ่บขนาด ได้ฮอดหมูยอมาพร้อมพี่น้อง โอ้ โหดแต่ว่าลูกสาว ซื้อของมาให้วันแม่ติ ของกินพี่น้อง <laughs> ซิมดูแซ่บบ่ เสียงตำจั๊วะจ๊ะมารัวจั๊วะจ๊ะแท้
กรอบ
ได้พี่น้อง แซ่บ แคบหมู พี่นางลุงซื้อเอามาฝากทอดเดี๋ยวด้วยพี่น้องเนี่ย ใส่ถุงไว้จ้ะ น่ะ โบ้ งามบ่พี่น้อง บู๊ สีสันแม่เผ็ดจวดจัดฟาดบึ้มเลย <laughs> แต่แซ่บบ่จ้า มาเด้อ ส้มตำรอบดึกจ้าทุกคน ฝีมือลูกสาวจ้า